หลายคนนะครับคงสงสัยนะครับว่าคดีของน้องแตงโมเองนะครับของน้องแตงโมเองเนี่ยว่าสรุปแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็คือทางฝ่ายคุณแม่นะครับหรือทางฝ่ายคุณพนิดาเนี่ยก็ได้เรียกว่าไม่ได้เป็นโจทก์ร่วมฟ้องและเหลือแต่อัยการอย่างเดียว อ่าแล้วมันจะไปยังไงต่อผมบอกเลยว่าอันเนี้ยอยากให้ทุกคนติดตามและอยากให้ทุกคนเฝ้ามองเฝ้าดูเหตุผลเพราะอะไรครับเราจะได้รู้ไงครับ เราจะได้รู้ว่าคดีเนี้ยมันเป็นไงเพราะจริงๆต้องบอกเลยว่าคดีของน้องแตงโมน่ะมันทำให้เรารู้อะไรหลายๆอย่างแล้วณวันนี้คุณลองคิดดูนะว่า วันนี้เจ้าหน้าที่นะครับรวบรวมพยานหลักฐานส่งให้อัยการนะครับเป็นคดีนะ ประมาทนะ ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายใช้เวลานะครับฝ่ายจะส่งฟ้องได้เนี่ยกี่เดือนครับ หกเดือน ฝ่ายจะส่งฟ้องได้เพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าเจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานประมาณเกือบสองเดือน นะครับสองเดือน สองเดือนกับสามเดือน ถึงจะทำการส่งให้อัยการหลังจากนั้นอัยการนะครับมีการตรวจสำนวนนะครับแล้วให้ไป เพิ่มดูใหม่ดูนู่นดูนี่อะไรเยอะแยะมากมายไม่รู้กี่รอบ ผลสุดท้ายสรุปมาได้แค่แค่อะไรครับประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทุกคนไม่สงสัยเหรอครับ ว่าทำไมข้างในสำนวน มันถึงมีอยู่แค่นั้น ทำไมหลักฐานอะไรข้างในสำนวนทั้งหมด มันออกมาได้แค่ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายวันนี้เราไม่สามารถที่จะไปรู้ข้างในสำนวนได้แต่ถ้าเรื่องนี้มันขึ้นไปสู่ศาลแล้วแล้วก็เดี๋ยวมันจะเปิดเผยออกมาเรื่อยๆว่าจริงๆข้างในสำนวนมันมีอะไรมันเป็นยังไงทำไมมันถึงได้แค่ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเราก็จะได้รู้เองครับว่าเจ้าหน้าที่อัยการเองอ่ะ มีฝีมือแค่ไหน มีความสามารถแค่ไหน ที่จะทำคดีนี้ ได้ยังไง มันต้องดูให้ถึงที่สุดครับ บางคนบอกรู้อยู่แล้วว่าคดีนี้มันจะต้องจบแบบนี้แบบนี้ก็นั่นแหละครับ มันจะต้องจบแบบนั้นแบบที่เราเข้าใจกันหรือเปล่า ผมว่างานนี้เราลองติดตามไปเรื่อยเพราะคุณลองคิดดูว่าคุณไม่สงสัยเหรอครับว่า มันจะประมาทยังไงทั้งห้าคน อยู่บนเรือห้าคนแจ้งประมาทหมดเลย มันจะประมาทยังไงเราจะได้รู้ไงครับเพราะในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมากฎหมายประเทศไทยคดีของประเทศไทยทั้งหมดยังไม่มี ว่านะครับเหตุการณ์เดียวแต่สามารถประมาทได้ถึงห้าคนมีไหมครับไม่มี ก็อยากรู้เหมือนกันครับว่า คดีนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับสืบสวนสอบสวนอัยการจะสามารถทำให้ทั้งห้าประมาททั้งห้าคนได้ไหม อยากรู้ก็ต้องติดตามกัน งานนี้ผมบอกเลยว่าคดีของน้องแตงโมก็อย่างที่เราทราบว่าเราเองอยากให้น้องได้รับความยุติธรรมแต่เมื่อกฎหมายมันออกมารูปแบบนี้ เราอยู่ภายใต้กฎหมายเราก็ต้องยอมรับกฎหมาย เพราะจริงๆแล้วถ้าถ้าวันนี้ญาติของผู้เสียหายทวงความยุติธรรมให้กับน้องลุยเอาความยุติธรรมให้กับน้องคดีคงไม่ออกมาเป็นแบบนี้หรือคดีอาจจะออกมาอีกแบบหนึ่งหรือยังไงกันแล้วแต่เนี่ยอันนี้เราไม่ทราบได้แต่ที่แน่ๆก็คือญาติผู้เสียหายเขาไม่ต้องการเขาทำสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว เขาวันนี้เขาทำในสิ่งที่เขาต้องการสำเร็จแล้วจบ เขาต้องการเพียงแค่นั้นก็คือเขาจบแต่คดีของน้องมันต้องดำเนินต่อไปซึ่งก็ต้องบอกว่าคดีนี้มันเป็นคดีอาญาแผ่นดิน ซึ่งแน่นอนครับอาญาแผ่นดินมันก็ต้องดำเนินคดีไป เราก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วนะครับถ้าวันนี้นะครับ จำเลยรับสารภาพซะทั้งหมดเลย จะได้จบ จะได้รู้เลยแต่จำเลยไม่ยอมรับสารภาพแต่ขอต่อสู้ข้างในคดีผมอยากให้ไปต่อสู้ครับเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าพนักงานสืบสวนสอบสวนกับอัยการจะมีฝีมือมากแค่ไหนกับหลักฐานทั้งหมดที่จะเอาผิดคนเหล่านี้ได้ หรือสุดท้ายแล้วคนเหล่านี้สามารถ ที่จะทำให้ยกฟ้องได้ ผมอยากดูตรงนี้มากกว่า พวกเราทุกคนบอกได้เลยครับหลายๆคนบอกว่าติดตามคดีนี้แล้วไม่ได้อะไรผมบอกเลยว่ามีอะไรให้เราได้เยอะแยะถ้าเราติดตามไปเรื่อยๆ อย่าติดตามแบบเป็นซีเรียสติดตามให้เราได้สิ่งที่ เราสงสัย เราจะได้รู้เพราะอนาคตเราอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กับชีวิตเราและตรงกับเราเราอาจจะต้องใช้เหตุการณ์ตรงนี้มาช่วยเพื่อให้เราได้รับความยุติธรรมที่ถูกต้อง ติดตามไปด้วยกันครับคดีนี้อย่าเพิ่งเบื่อครับผมบอกได้เลยว่าผมอยากรู้จริงๆว่า ทั้งห้าคนประมาทยังไง